สวัสดีครับ เอาอีกคนนะถอยอีกคนนะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง เมื่อนี้ พาพี่พาน้องมาชมทีมงาน เพชรสมบูรณ์เนาะครับ ทางบ้าน เจียงเก่าเจียงใหม่พี่น้อง อ๋อโชเฟอร์กันเนาะครับ อ่าผู้คนจัด ให้ทีมงานเนาะครับมื่อนี้
เกิดการหัวหน้าทีม
ตำบลนางามบ่
ตำบลนางาม
ตำบลนางาม อำเภอกุดชุมเนาะ แถวนี้
แม่น
กุดชุมยโสธรนะครับ อ่าเพชรสมบูรณ์นะครับสำหรับทีมงานของเพิ่นมื่อนี้ใส่ Kobelco เป็น เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ L C Super X นะครับ เป็นงานเกี่ยวพี่น้องมื่อนี้ รถดำนี่น่าจะแล่นกันอยู่ประมาณสี่ห้าคันอยู่ ตัวนี้ร็อกกี้ครับ น่าจะเป็นร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมานะครับตัวนี้ ตัวนี้ใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ สี่สูบ Direct Injection Turbo สำหรับเครื่องยนต์ของเพิ่นนะครับตัวนี้ ปุงจีหาฟันนะครับ ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตร ไปแล้วครับ นี่ร็อกกี้ เมื่อนี้มา อ่าธุระ ทางบ้าน นางามเนาะครับ มาคเสียซานนท์มื่อนี้ พอดี มาพ่อกันเลยขอรีวิวเพิ่นนะครับ ทีมงานเพชรสมบูรณ์ อ่าภาพจากเต้นจากสั้นจักน้อยพี่น้องว่าบ่ได้เอาไม้กันสั้นมานำเนาะครับ
รีวิวรีวิวไอ้ปืนไอ้ติดตามไปทางแก้นะปืน
ใส่ก็ครับ
ปืนไปทางแก้
บ้านทางแต้บ่ โอ้ ทีมงานเพชรสมบูรณ์เนาะครับเนาะ
ทีมงานเพชรสมบูรณ์
โชเฟอร์เฮาก็เป็นโชเฟอร์กันเนาะครับเนาะโอ้โชเฟอร์กัน
รถรถทีมงานมาหาหกคันมาละ
มื้อนี้บ่
แต่ว่ามื้อนี้ผู้นึงไปธุระอยู่บ้านมา
ครับผม
รถกับแกกับบ้านมา
เฒ่าแก่กับบ้านมา
คันงามนะ
เป็น โกเบร้อยสี่สิบ แอล ซี เนาะครับนี่โชเฟอร์เฮา รูปล้อครับ
รอ
รูปล้อโสดโสดว้าโสดอยู่โอ้โสดครับ
โสด
เอาตามสบายครับ อ่าร้อยเก้าสิบห้าครับ เดก้า อ่าเมื่อนี้มีรถดำแดนหกคันเนาะครับ ถามโชเฟอร์เฮา เป็นงานเที่ยวเนาะพี่น้อง เที่ยวละสองร้อยนะครับ บ้าน บ้านเจียง แลนเข้าไปทางบ้านนางงามเนาะครับ บ้านยังก่อน
เอาไปบ้านพลงาม
บ้านพลงามบ่ ไหว
บ้านเจียง
ยกบ้านเจียง อ่าไปบ้านพลงามเนาะ อ่าผมก็จำผิดจำถือครับ อ่าบ่ค่อยได้มา อ่าฟังทางนี้เท่าไหร่พี่น้อง อ่า มื้อนี้มีโอกาสมาทำธุระก็เลยได้โอกาสพอดีมาพอทีมงานเพชรสมบูรณ์นะครับ ก็เลยได้เข้ามารีวิวทีมงานของเพิ่น อ่าพี่น้องแถวแถวบ้านทางกุดซุ่มเนาะครับทางนี้ สนใจสิใช้บริการเพิ่นกะ โทรไปเว้าไปคุยเพิ่นเอาพี่น้อง เดี๋ยวเบอร์โทรผมลงไว้ในคลิปให้นะครับ
มือมือสั่งแต้มือ
อ่ามืออื่นนี่ไปสั่งแต้บ่ ทีมงานมืออื่นที่ไปสั่งแต้นะครับ บ้านสั่งแต้
ไปพงศธร
อ่าบ้าน บ้านไผ่พงศธรเนาะมืออื่น นะครับ อ่าอยู่กับเจ้าโกเบพี่น้องมือนี้ ตัวนี้เป็นร้อยสี่สิบ นะครับ เอช เค ร้อยสี่สิบ แอล ซี Super X ตัวนี้น้ำหนักสิบสามตันเนาะพี่น้อง เก้าสิบสามแรงมา เอาไป ติกาครับ โอ้แปดสาม เอา เอ็น พี อาร์ พี่น้องนี่ตัวนี้ เอ็น พี อาร์ นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นี่ยังบ่รู้นะครับ ใส่ร้อยสิบห้าบ่ เอาจัดเต็มกล้องเลยพี่น้อง ร้อยสิบห้าแรงมาเนาะครับ อ่าเครื่องยนต์ ซี บี ดี นะครับ ร้อยสิบห้าแรงมา สำหรับเจ้า เอ็น พี อาร์ นี่ โอ้ จัดเต็มอุ้มเลยพี่น้อง เออ
ย่ำย่ำเขาไปเบิ้งเขาเบิ้งไป ย่ำเขาไปเบิ้ง
อ่าเมื่อนี้อยู่กับทีมงานเพชรสมบูรณ์นะครับ ทางบ้าน บ้านเจียงอ่าบ้านเจียงเก่าเจียงใหม่กันพี่น้อง ทีมงานเพชรสมบูรณ์นะครับ อ่าพี่น้องที่ใส่บริจาค บ้านโพนงามบ่โอ้
บอกผลงานเลยเขาจะไปโห
อ๋อโพนงามเนาะอ้าวบ้านโพนงามพี่น้อง เมื่อนี้มีโอกาสได้มาทาง อ่า บ้านโพนงามเนาะครับ ตำบลโพนงาม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรเฮาเนาะครับ อยู่กับทีมงานเพชรสมบูรณ์ เอาพี่น้องอยากใช้บริการเพชรสมบูรณ์ก็โทรไปคุย ไปจ่าเพิ่นเบิ้งนะครับ เอาไปแล้วครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้าแรงมา อืม อ่าเบอร์โทรศัพท์ของเพิ่นก็ศูนย์แปดห้านาะครับ หกหกสี่เก้าเก้าเจ็ดสามนะครับ เสี่ยเพชรนะครับ อ่าตัวนี้ร็อกเก้พี่น้อง ตัวนี้ยางน่าจะเป็นยางเก้าพี่น้องยางยางไงนะครับยางเก้า อืม อ่า เพิ่งมาถ่ายทำเพิ่นเป็นคลิปแรกครับสำหรับทีมงานเพชรสมบูรณ์ น่าจะมีโอกาส ได้เข้ามาหามาถ่ายทำคลิปต่อๆไปเนาะครับ มืออื่นเพิ่นสิย้ายไปทางบ้านสังแต่พี่น้องเดี๋ยวจังไปพ้อกันทางสังแต่เนาะครับสำหรับคลิป คลิปหน้าครับคลิปหน้า โกเบร้อยสี่สิบ แอล ซี พี่น้องบ่ใครได้เห็นเนาะครับ แถวบ้านเฮานี่ มีบ่จักขั้นพี่น้องสำหรับเจ้าร้อยสี่นี่ ใส่เครื่องยนต์มิตซูนะครับตัวนี้ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี หกสาม นะครับสำหรับปั๊มของเพิ่น ใบแท็กหกสิบเซน ลูเลอร์น่าจะใส่เจ็ดลูกครับ เฉลี่ยสองโตนะครับ บุงจีกับศูนย์จุด หกลูกบาศก์เมตรพี่น้องศูนย์จุดหก อ่ะไปแล้วครับ นี่ร้อยเจ็ดสิบห้าครับตัวนี้ แต่ว่ายางเพิ่นยางไงครับนี่โอ้ ร็อกกี้ เมื่อนี้ก็อยู่ครับช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง มีโอกาสได้มาฟังทางยโสธรเนาะครับ เป็นผู้ว่าผู้จาสุพี่สุน้องได้ฟังกันเมื่อนี้ เอาถ่ารถดำจักหน่อยครับ รถดำยังพันมาพี่น้อง ก็ถือว่า ใส่ได้ครับ วงสวิงของเพิ่นก็ถือว่า ยังจำอยู่ครับ ยังเร็วอยู่พี่น้อง รถดำยังมาทันมา เอา มาแล้วครับ เจฟางสั่งรุย วันนี้เดก้าร้อยเก้าห้าครับ โอ้คุณ แปดสาม อืม
สามเราทุกเจ้า เพิ่นว่าทำไมเดียวอยู่แต่เต็มพอดีแล้วว่า เออแล้วบอกเมื่อกี้ไม่ซอยข่อยนะแม่ของไอ้รองสองเที่ยวพุทธเที่ยวเนี่ย เดี๋ยวข่อยไป
<laughs> กำลังคุยเรื่องงานกันนะครับ ลอกเอาคู่สาออกนะครับนี่ ลอกคู่สาออก เดี๋ยวออกวัดเลยครับนี่เป็นว่าบ่จงไว้นะ อ่าโชเฟอร์การครับ เป็นผู้จัด นักจัดเต็มให้ทีมงานมานี่ แลนก็ไปเทในหมู่บ้านเฮาพี่น้องเป็นงานเที่ยวนะครับเที่ยวละสองร้อย
ได้ยูทูบ
งานหลายบ่ฮัม
มีไหมเรื่อยครับ
มาเรื่อยๆเห็นบ่ เดี๋ยวจีวันนี้เดี๋ยวจีแวะมาเล่นน้ำเรื่อยอยู่ดอก
เลี้ยวนี่แล้วเราไปสั่งแก้ว
มื้ออื่นไปบ้านหักแต้มบ่มื้ออื่น
ยังครับเลี้ยวนี่ครับ
เออ
เลี้ยวนี่เราไปสั่งแก้วนี่
ครับครับ
ว่าพุ่มเลี้ยวนี่ครับ
<laughs> แล้วอยู่ดอก
ไปสั่งแก้วมือ
อ่า
แรกมือผม นี่เป็นงานอยู่
โอ้จัดเต็ม กุ้งจีเลย เอาจัดเต็มกล่องเลยครับ
ฟังไหมครับ
อ่า ใส่ ใส่หลายงานหลายครับใส่หน่อยงานหน่อย อ่า <laughs> แล้วพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรไปถามเพิ่นเอาครับ ทีมงานเพชรสมบูรณ์นะครับ เบอร์โทรผมลงไว้ในคลิปให้ อ่าโทรไปคุยไปเว้ากันเอาครับ อ่าโอ้จัดหนักเลยพี่น้อง อ่า โชเฟอร์ก้าน มื่อนี้เพิ่นจัดให้ทีมงานเนาะครับ เต็ม speed เลยพี่น้อง เอา ร้อยเก้าห้าครับ แปดสามแปดสาม เอามาเบิ่งเจ้า
นั้นร้อยร้อยสิบห้าก็ใส่ซ้ำกันบ่
เอ็น เอ็น วี อาร์
ฮะ ใส่ซ้ำกัน โอ้
ร้อยสิบห้าแรงมาครับตัวนี้ ซี บี ดี หนึ่งเนาะครับ เครื่องยนต์ของเพิ่น นี่ก็จัดเต็มกล้องครับ แต่ว่าแห้งหน่อยไปหน่อย
ยำแรกนาทีมันไทยอยู่แล้วไปบืนแล้ว
อืม Kobelco ร้อยสี่สิบ ตัวนี้เป็น super super X นะครับ เอาเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันสักนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพอกันไหมครับ ถึกอกถึกใจก็กดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจทีมงานของเฮานำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ